สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนา ชาแนล อีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันมื้อหลังไลฟ์สดจบเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ มาแต่เช้าอยู่เนาะค่ะ อันที่มาฮอดนี่เนาะค่ะก็จะมาพามาเบิ่งบรรยากาศหลังไลฟ์สดจบเนาะค่ะ อันตอนนี้อิหล่าบ้านนาเข้ามาเนาะค่ะก็มาค้างหม้อข้าว นี่ค่ะ มาค้างหม้อข้าวท่าหมู่เนาะค่ะ ท่าแม่ต้อยแม่เตี้ยท่าสาวจอยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศสดๆเนาะค่ะจาก บ้านพัก หลังไลฟ์สดจบเนาะค่ะพี่น้องตอนเช้าๆค่ะแดดฮ้อมออก อันนี้คือบรรยากาศที่เรายังบ่น่าทำความสะอาดเนาะค่ะ บรรยากาศที่เรายังบ่ทำความสะอาด นี่ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็จะทำการเก็บเมี้ยนล้างเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านออฟฟิศกันเลยเนาะค่ะ
สวัสดีครับ ตื่นว่าตื่นตีสี่ตีห้าเรา
โอ้ <laughs> อิหยังอ้อทางนี้ <laughs> แม่ต้อยหัวคือฟูแท้
นะ
น้องคือเก่า
เบิ่งผู้มาเก็บของซอยนั่นล่ะพี่น้อง FC
จ้า
เก็บของซอยก็เศร้าพุ่น
โอ้คุณยายแหมคุณยายมาเฮ็ดซอยแต่เช้าเลยเนาะค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดแล้วก็
ลูกมาเห็นเอ้ยหัวคู่วันได้ช่วยฮอดนะ
<laughs> นี่ก็สดๆพี่น้องสดๆ
มันช่วยฮอดนะพี่น้องลูกขึ้นมาได้ก็มาเก็บครัวเลย
ค่ะเดี๋ยวมาเก็บ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่เรายังบ่ทันได้เมี้ยนเนาะค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้จัดเก็บบ่ทันได้เมี้ยนเนาะค่ะ บรรยากาศนี้เนาะค่ะ อันอยู่เทิงบ้านเนาะหันค่ะก็ค้างหม้อข้าวไว้แล้วหันหนวดหนึ่ง <laughs> ก็จะมาเก็บของซอยพู้นค่ะพ่อลุงไปแล้วพู้นค่ะเบิ่งค่ะอันพ่อลุงเก็บขยะไปแล้วพู้นค่ะ <laughs> จะมาทำความสะอาดนี่เนาะค่ะบริเวณรอบๆนี้เนาะค่ะก็จะเก็บขึ้นไปแล้วก็จะไปฮอดครัวพู้นล่ะค่ะ
โอ๊ย หัวคู่ เดี๋ยวกันนะขออนุญาตมาผมก่อนหัวคู่ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ล่ะค่ะ
ตอนนี้เอง
จ้ะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศหลังไลฟ์สดจบเนาะค่ะพี่น้องเราก็จะมาเก็บจั่งซี้ทุกๆรอบเนาะค่ะพู้น นี่ค่ะ ลมหนาวมาแล้วค่ะลมแบบแรงเลยเนาะค่ะ พี่น้องนะตรงนี้ล่ะค่ะพู้น ผู้เพิ่นสำบายพี่น้องพู้น <laughs> อันลมหนาวๆเพิ่นยังมานอนแช่อันน้ำแข็งอยู่น้ำเย็นอยู่เด้พุ่น
บังหลาเนี่ย แช่น้ำแข็งพูดอะ มานี่
<laughs>
มานี่มานี
สม่ชื่อคักที่แม่ต้อยสมชื่อคัก
สมชื่อคักเด็กหน่อยได้นี่ FC
<laughs> ไปค่ะเราไปเมี้ยนของซอยกันเนาะค่ะ
จ้าตอนนี้เขาก็เก็บถ้วยเก็บชามแล้วแล้วเนาะค่ะ <laughs> กำลังจะเอาบรรทุกขึ้นไปว่างข้างบนเนาะค่ะนำทีมโดยอิหล่าบ้านนาค่ะ เป็นโชเฟอร์รถค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งช่องแคบพี่น้อง <laughs>
เบิ่งมองออกกว้างออกแล้วค่ะพี่น้อง กว้างออก โชเฟอร์เฮา เอาให้ดีได้อโชเฟอร์เด้อ ถุงเศษอาหารตกพี่น้อง เอา ถุงเศษอาหารตกค่ะ <laughs> บรรทุกของขึ้นไปล้างค่ะ หลังจากที่ว่าเฮาเก็บสัมภาระอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ อยู่ออฟฟิศแล้วเฮาก็จะขนขึ้นไปล้างข้างบนค่ะ เพราะว่า น้ำข้างล่างบ่ไหลค่ะ ที่แรกว่าจะล้างอยู่นี่ล่ะค่ะ เบิ่งลูกชายหล่าข่อยก็มานำเฝ้าพี่น้อง อันนี้แม่ต้อยเป็นมือกล้องให้อิหล่าบ้านนาเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ไลฟ์สดแล้วเมื่อคืนทีมงานเราก็เก็บของเสร็จสรรพเรียบร้อยไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮียอีกเด้อบัดเด้อ ไปเดินทางต่อเรา กำลังถอกำลัง เอาใหญ่เขาเจ้าเล่นเนาะ บ่ค่อยได้ออกมาส่องเบิ่งขนาดอยู่ไกล ได้ก็แม่ โอ้จ้า เดี๋ยวเด้อ เอาค่ะขนของลงก่อน
เอาไปแล้วไปหาอยู่
พี่ มาทางพี่มาทางพี่
โอ๊ย
น้ำบ่ไหล
สวัสดีค่ะ อันสาวจอยลงไปหาของอยู่ข้างล่างกับพี่น้องไปหาแล้วว่าพ่อว่าของเสียไปใส่หมดมาท่าขึ้นมาบนขนอยู่ทั้งเทิงพี่จ้ะ อยากหัวเด้ ของเสีย
ของเสียนะ
ของเสียตัวลงไปเอามันเป็นไรเบิด อยากหัวจะของ
เห็นว่านอนก่อนหมู่กับลูกมาเก็บก่อนหมู่อยู่เด้อเก็บถ่า
ตี 4อยู่เด้อจัดไปนอน จัดไปนอนตี 4จ้ะ
เก็บถ่าหมู่อยู่เด้อ
เก่งขึ้นก่อนจ้ะทีมงานแม่ครัวตี 4ค่ะไปนอน
เมื่อคืนนี่บ่ไหวตอนย่างหมูแม่ต้อยลักหนีนอนค่ะ แต่ว่ากับลูกมาเก็บถ่าหมู่ตะเช้าคือเก่า
สายอย่างมันเบิดบอกก่อนสายอย่าง
พี่ละเอาไปล้างข้างในบ่
เดี๋ยวเขาจะบอกจะซื้อสายยางมาให้เด้อ
ก็ไปต่อเอาสาย
อันวันนั้นซื้อมาเข้าถอนหนีนะแม่ อย่างนี้เด้อ
เออ
มันหลางอย่างนะข้างในมันเป็นอย่างเด้ เอาสเปรย์ฉีดไว้พ่อ เอาสเปรย์ฉีดใส่พ่อ
มันสิเสียบ่ แต่สายบางนึงหันก็ขาดแล้ว เก็บถ้วยนะขึ้นมานำอยู่บ่ ถ้วยเอาขึ้นมาอยู่แต่ว่าผังบ่ได้หมดปานใดยังสิได้ไปเบิ่งใหม่อีกอยู่ ถ้วยลายนั่น
เก็บหูหุ้นใส่ชามไว้
เออ
สายยางที่เราก็ต้องอยู่ใส่ นี่เราสายยาง
สายยางอันล่างรถอันพูนอยู่ข้างพุ่น
เดี๋ยวเขาไปหาก่อน
อยู่กอกทั้ง
หลังมาอีก
อยู่ข้างทางเขาออฟฟิศ
มันจะมีหลังไงนั่นหลังหันมันก็แล้วนะสั่นมันสั่น
น้องเนาะล้างข้างในมันแคบค่ะ เลยว่าจะมาล้างเดินเนาะค่ะ ค่ะจั่งใดอันนี้ก็คือบรรยากาศ
ใช่ไปได้
หลังไลฟ์สดๆนะคะ
ซื้อบักม่วงกับอันมาก่อยอันนั้นนะ เขาซื้อออกมาเนี่ย
ค่ะจั่งใดก็อิหล่าบ้านนาเนาะค่ะก็จะเอา ไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็จะขออนุญาตไปล้างถ้วยหยังจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ
เอาสายยาง
ค่ะจั่งใดก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เขามาโจกกินในถุง ยกรถหูจักอยู่ตัวมองไหน